ສະບາຍດີທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາໄປຕຶກຈະລຸງຢູ່ນາແມ່ແພງທຸກຄົນ ມາແວ່ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ຮ້ານນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ແວ່ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນ.
ມີເສືອຈັກແລະ ຈັກມີບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ?
ມີ
ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນ ມາແວະຊື້ເຂົ້າປຸ້ນ.
ໝົດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ເອົາ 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 ໝູນເບິດ. ນີ້ບັກຫຼາຍໆທຸກຄົນ ຖົງ 10 ພັນ. ແລ້ວເຮົາຈະເອົາຖ້ວຍເອົາບ່ວງມາຈາກໄຫນ? ປະ ດູ
ນະ ຢູ່ຕຶກນະ ຢູ່ໜ້ານະ.
ປາຄືປາຊິວ ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ມາຮອດແລ້ວທຸກຄົນ ກຳລັງຊິກາງຈະລຸງເດ້ນະ ຕຶກຢູ່ບ່ອນນີ້ ລົງໄປຕຶກຢູ່ບ່ອນນີ້ທຸກຄົນ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ ຈະລຸງລາວ ຈະລຸງໃຫຍ່ຫຼືຈະລຸງນ້ອຍ?
ຈະລຸງຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນຂອງຜູ້ອື່ນນີ້ຈ້ະ ລາວຊິຊື້ຈະລຸງນີ້ບໍ່ແມ່ນ?
ເອົາຂອງແມ່ບັກປາມ. ຂາຕັ້ງກ້ອງບໍ່ມີໂລດ. ໝານສະຫຼາມ ເບິ່ງເອົາເພິ່ນ. ອູ້ ກົບ
ກົດເດີບັດແລກ.
ຈຸ້ຍ ສອຍມອຍ.
ສະຫຼາມ.
ບ່ອນນັ້ນແຮ່ງແຕັກສະຫຼາມມີແມ່ນບໍ່? ນະ ເບິ່ງແນ່ຈະລຸງນະ. ທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຊິຍ້າຍໄປຕຶກໜອງສະແມ່ແພງທຸກຄົນ. ເຮົາຊິໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຖຽງແມ່ແພງກ່ອນ ຈັ່ງລົງໄປຍໍ ຈັ່ງມີແຮງຍໍ. ຖ້າລະກິນເຂົ້າທຸກຄົນເດີ ຂ້ອຍກະ ຂ້ອຍມີເທົ້າໜ້າເລີຍ ຊ່ວຍໜ້າແລ້ວ ແລ້ວກະເຕັມເຄື່ອງເຕັມຂອງເຮີຢູຈີໄປໂຮງຮຽນ ແລ້ວກະພໍດີເອື້ອຍມາໂຊນ ແລ້ວກະໄປເລີຍ. ລິນະແມ່ ລົດຢຽບໄດ໋. ນີ້ນ້ຳຖ້ວມ. ເອົາຮອດຖຽງແມ່ແພງພຸ້ນເລີຍ. ແນ່ ລິ ຢຽບໄດ໋.
นะ
ผ้าบ่นี้
คน อันนั้นบ่งอยู่หันอันนึงนะไม่แพงวะนะ
เอาไก่ขึ้นมาแล้วบัดนี้
ไปเอาไหม
ไม่แพงเอาเฮ้อแน่แพงหูจักนะ
มากินน้ำกัน
โอ้ยยอด
หลายบ่ไก่นะ
วิ่งแล้ววิ่งโหบ่ นิ่งนิ่งนิ่ง
อืม
กูก็วิ่งคือกัน
ไขมันอกใจ
จ้าเอ้า
วิ่งไปโกรธเพราะว่าไม่ได้หนีใครมันนะ
ถูกมาก
ก็ฮับมันนะแม่ มีแต่ว่าตั้งส่งกับเบาหวานกูนะ เอาวิ่งโหใช่ยะเว้าย่างใช่ยะล้ม
ลูกของเขานะมิ่ง ไป
เออไปก็แต่ระวังคันจะล้มแล้วระวังเท่านั้นแหละ
มาได้ไหม
แพงข้าวผมไหมนะ
คอยเถอะ
ก็ชิ้นแห้งปันหมดแล้วกูไปเอาเข้ามา หนักมันก็แม่ก็มาก็ลบขึ้น
มาลบตอนเลิกเขาอยู่ในทางคือไม่เห็น
เฮ้ยยายโง่แล้วก็มือ
ยังเขากินพอไหม น้อยนึงก็ไป
ยังเขาคือกิน
ยอม
ลืมขาตั้งกล้องเขาเป็นอย่างนี้แหละ
ตามฉันได้อันนั้น
โทษครับไม่ได้
เหี่ยมาละ
โผล่บีอ้อบีอ้อวะเฮ้ย
ยานนี้ไปคุดกิโล เราจะได้ไปเล่นจันทร์บ่
ไม่ผ่านมาเพราะบ้านเนี้ย
ได้
ไม่ผ่านมาเพราะ
เอามาส่งในคูน
เอา
ในคูนไปหา ลูกไม้หน้าหาลงไปจนหอดโคก
ไม่คูณนะ
เออ
เอา เป็นบ้าพี่เราคนปลูกไปตายเขาจะ
หาลูกไม้ดอกกงย่างง่ายนะห้องอันนี้นะ
เธอหลงอ้อผู้หน้าอันเพลงไม่พันผู้
ก็ฮอดหน้าตะงอนเถงตะงอนแล้วยังนำขึ้นไปฟุ้นอยู่
บ้า
ไปแล้วเห็นประพันธ์นั้น อยู่ในเถงหันแล้วเฮามันมาส่ง
อืม
มาฮอดพีแล้วยังเฮิรนเพ้อนะ
คุณลุงสลังอยู่เออ
เบา
เพื่อนบอกผู้บอกอันนั้นว่ะ
บ้าน
บ้านมาส่งได้ว่ะโอ้มาฮอดพีเห็นเฮิรนผู้เจ้ายังเฮิรนมาส่ง
ยังมีจักกรรมอยู่
หน้าเฮาก็ไปบ้านเด้อเนี่ยออกแต่ก็ไปบ้านแล้วล่ะเอาพวก มือผู้เดียวนะ
อืม
เห็นได้หลงแล้วมันได้หัวแต่แท้ละ
มี
ฮอดที่เลิกก็ยังมีหูจัก
จำพกเปพาไปหาหดเฮ้ยโคกเทพไปนะเพราะจักว่ามันไปผู้เดียวซื้อพาไม่ไปมันนะสิฮอดมันหมด 12 โมงบ่ายโมงยังไม่มาจะกินข้าวอยู่ให้ต้องเฮาเถอะ
นะเฮาตึกมื้อเช้านี้อยู่หน้านะ บาดเลิกกะ อันเนี้ยอันเนี้ย
คือมาจ้ะ
โยมันมีเป็นตะเอาหน้าปลาซิวน้อยๆอันนี้นะ
ไปซิวมาด
เอาแหละหมก
นะ
มกไม่ได้ขมได้ทีนี่นะ
โมกเลิกไส้ก็ฮอดมีเป็น
ปลาซิวมาดไอ้มันไม่ได้ขมพี
มันโค้งป่าอันหางแดงนะเนาะ
อืม
ป่ามัน
ไม่ได้หางแดงนะป่าธรรมดาเดี๋ยวเอามาแล้วเฮาก็แบ่งคือไก่ในครึ่งหนึง
ชื่อน้อย
หวานคือไก่เฮาไปเอาข้าวอ้อ เอา
ทุกคน หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็สิไปตึก จอมบ้าเฮาสิไปจอมป่าทุกคนอยู่หนองไม้แพงนี่ ฮะเรามีจะลงน้ำยันตีนอันนั้นนะ น้ำข้นว่ะเอ้ยวะทุกคน ย่าทุกคนเอ้ยมีขาตั้งกล้อง ดุย จับเอารถเห็นแต่หน้าพระเจ้าเพื่อเวอร์คือคืนทุกคน อ๋อป่าอลีอร่อนี่นั่น คน ทุกคนพี่ลูกป่าป่าป่าหุ้ย ป่าซิว นะทุกคน นะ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  นะ ป่าหมกเด้ นะทุกคนพี่พี่ พี่ นะออกตัวนี้แล้วก็ลอยไปคุณ เด้อ คนเบิ่งเด้อ ท่านจะได้นี่นะ ได้อยู่บ่ น่าเอาแต่ลุงที่นะมันตึกเอาปลาซิวมาหมก
มาเยี่ยมกกมกกว่าอยู่ตู้เฮามีได้อึดปลาซิวมาแต่หน้ามื้อเช้า
เดี๋ยวจะอ่อนมันหลาย
ลงพุ่นดู อ๋อปลาคอนะฮะนะหลายเอลิล่านะ
พอน้อยนะ
นะอยู่นี่ ทุกคนฮะนะ มันเกี่ยมท่าลง อืม
ลงไปโฮมโพยจะน้อยกันเนาะ
นะเซลอยู่
บอนจะแซ่บ ນີ້ທຸກຄົນ ປາອັນນີ້ເອົາຍາກໄດ້ ຄືສາມໂຕພຸ້ນ ເອົາເຮົາແນ່ ນີ້ຄົນໝານຕຶກນະ.
ປາສະແງງນະ ເອົາລົງໄປອີກໂລດ ຢ້ານເດ້. ປານະ ນະ. ກຸບໂລດ ກຸບໂລດ ກຸບໂລດ. ໂອ້ຍ ຢູ່ໃນປ່າຫຍ້າຫັ້ນຄືຊິຫຼາຍນະ. ບໍ່ທັນມັນດອກ ນ້ຳຫຼາຍແນວນີ້ນະ.
ຢູ່ນຳເບິ່ງໂລກ
ເນາະ ເຊວໆຢູ່ຫັ້ນນະ. ຈິດເອົາຄືຊິໄດ້ ແບບເຮົາເຊີເບັດລັດໜ້າມັນຫັ້ນນະ.
ເຊີເບັດໃນທາງນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ອອກໄປເຊີເບັດຢູ່ນາກໍ.
ມາເບິ່ງທຸກຄົນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຄຸບປາດຸກຢູ່ໜ້າພັດ ໝານອີກບໍ່?
ນີ້ທຸກຄົນ ໝານແລ້ວ
ສອງໂຕ
ໂຕໜຶ່ງ.
ຈັບງຽງເດີ. ໂຕນັ້ນກໍຈັບງຽງມັນອອກມາ ຖິ້ມອອກມານອກພີ້ ເນາະ ເອົາໄວ້ຫັ້ນກ່ອນ.
ຈັບບໍ່ເປັນ.
ຊັ້ນແຫຼະສະເລົ່າເອາະ ແຕ່ຈະລຸງນະ.
ຢ້ານໄດ້ປາປະເພດນີ້ນະ.
ຄັນມີຈັບນະ ມັນອັນນັ້ນໄດ໋ ໄປຊິດຖືກຜູ້ເຈົ້າໄດ໋. ຢ່າວັບຂຶ້ນມາໂລດ. ນີ້
ອີປູຜູ້ ນີ້ຢ່າຕຶກມັນບ່ອນນີ້ ບ່ອນນີ້ນະ. ທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີ ຖືສະບັດດິບອີໂຕຂ້ອຍຍໍນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຖືອີກເລີຍ. ເອີຍ ເຂົາໄປຕຶກອີກ ໄປຊິມັນໄປຢູ່ຖຽງພຸ້ນລະ ຊິພາໄປເບິ່ງ ໝາກອຶແມ່ແພງທຸກຄົນ.
ตึกอยู่ทาง เอ้ย ตึกอยู่ทอนะทุกคน มาเออน้อย ละได้พี่เหลือเขาว่าไม่ได้ปะ หู มันอ่อน จะได้ตัวนึงได้มีบ่ ว่าเออหากะเป็นบ่ แม่นว่ามือเนาะ เลยนี่นะแก่แล้วแม่เออ พี่เราคือน้อยแท้บ่
มันไม่ดีเหรอเนาะ
เอาปิดได้เลยนี่นะ
ปิดเอา
โอ้ย
อ้าว ผานี่
น้ำใสบ่ เจ็บมือได้ลูกพี่เอ้ย พาถือมือว่านนี่
เอาหน้าตู้หั่นแหละน้อง
ไปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ว่านนี้ พาถือมือ
เออ
นี่คือฟักทอง
ในตู้ของนะ ในตู้ทอย
ฟักทองน้อย เอามือนึ่ง เอามือนึ่งเสิร์ฟไข่
เออ
เจาะเจาะนี่แล้วก็เอาไข่เสิร์ฟ เออ
ขยาพอดีเลย
ยกมันน้อยก็ได้ไง ก็เข้าปั้นหน่อยนึง
เจาะโน่นเนาะบ่
เออ เจาะเป็นสี่เหลี่ยมดึงแล้วออก ขูดขูดให้มันออก
ป้าทุกคนเบิ่งทางนี้กันนะ หน่อยจะเซล ยา โอ้โห โห โห ย่างกลางทางแท้ ตึกอยู่เซอ เกาะเลย
จะรอดไหมเนี่ย
ผู้ดอนนะ เอารถ เดี๋ยวถือเลย อุ้ย
น่ะตกลงเลย
เอ้า ป่าอันนี้มันมืน ณที่มากลางเดินพู ปึ๊ดเอาไปกลางเดินพู
ไปลองเบิ่งนั้น เอ้า เก็บเลย
อ้าว จักคุยเลยอันนี้กะ อ่ะ สลามเด้อ ระวังเด้อ ว้าแต่ยั่วๆทั้งนั้นนะ ก่อย
หนองปลาธรรมชาติ
สลามได้ พอปิ้งแล้วบ่ <laughs> ได้ปลาโลตัวหนึ่งพอปิ้งแล้ว
อะไรบ่
จบล้างมือก่อนทุกคนเลย อึ๊บหนามทั้งหมด ป่าพี่เลย ไปเสริม ระวังได้
มันคงได้คุ้มเสียด้วยเนาะ มันได้ก็
เงาะป่าบอน กระดองแซว ທຸກຄົນ ຢ່າຫຍໍ້ເບິ່ງເດ້ຈັກບາດ ແຕ່ຢ້ານນີ້ແພ້ຈະລຸງ. ຂ້ອຍນະທຸກຄົນ ເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂຕະໄດ໋. ຂ້ອຍນະແຮງ ຂ້ອຍນະບໍ່ໄດ້ມີໄດ໋ ມີເຢາະແພ້ຮອດຈະລຸງພຸ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍຈ່ອຍ ກັນຜູ້ເລີເຫັນຕົວຈິງ ຢູ່ທີ່ບ້ານ ກັນຜູ້ເລີເຫັນຕົວຈິງ ຂ້ອຍລະຊິຮູ້ດອກ. ຂ້ອຍຊິຈ່ອຍໜຶ່ງ ຢູ່ໃນກ້ອງອະ ຕຸ້ຍໆ ໜ້າມົນໆ. ຕົວຈິງອະ ໜ້າແຫຼມໆ ຈ່ອຍໆ. ຂ້ອຍນະ ນ້ຳໜັກຂ້ອຍນະ 40 ໂລ ແຕ່ວ່າສູງກໍພໍສ່ຳບ້ານສ່ຳເມືອງຢູ່. ຢູ່ລົງດອນເລີກໍຖືແຕ່ບ້ານແລກເນາະ.
ງຽບ ງຽບກິບ.
ໄປດອນນະ ໄປດອນນະ ດອນນະ. ບ້ານມີໝີນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ນ້ຳພໍເພກ ເອົາດູເສີຍ ໄປ. ແກງໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້. ເດ້ ອ້າ ມາຕຶກແນ່ ເອົາມາເບິ່ງໜ້າໂຕນັ້ນ. ບະ ຢ່າບິນໄດ໋ນະທຸກຄົນ. ເອີຍ ໄດ້ປາໃຫຍ່ແລ້ວທຸກຄົນ
ໃຫຍ່ເວີຍ
ແຕ່ບໍ່ຕີນຜູ້. ເຮົາກໍໄປຕຶກບ່ອນນັ້ນ. ເດຖືອີກແລ້ວ.
ป้าไปหาหน่อไม้
จะถ่ายกูได้ บอกไอ้โห
ไปพูนไปบ้านแค่
เขาได้บ่ทางบ้านแค่นะ
เงามันก่อน
ขอ
โอ้ย นี่ทุกคน เรามาเจอคนดังแคมทางทุกคน
สบายดีพ่อพี่น้อง
นี่ผู้ไทยฟังลาว ลาวเยอะไปอัน เยอะไปยาม เยอะไปยาม เยอะไปยามเพื่อ
บ้านกุดแคน
เยอะไปยามสาวบ้านกุดแคน โอ้ สาวน้อยได้ปลาหลายนะสาวน้อย
สาวน้อยก็ได้ปลาหลายนี่ เฮ้ย เฮ็ดอีเป็ดบ่
หน้าปากค่อยกับทุกคนเอ้ย ปะเกย
น่าจะบ่นี่นะ ขอตึ้งอยู่เด้อ เออ ไม่ได้หกตี
หาสมอยแล้วบัดนี้นะ ไปแล้วทุกคน มีสายสิญจน์ด้วยนะทุกคน สายแหนเนี่ยพอผู้เฮอ อุ้ย ไป
งามดิ
งามมาอยู่มือ จุ้ย เออ ปลาคอใหญ่ถืออีแล้ว นี่คือเลเวล
ไปใช่ไหม ปลาสิเนาได้
เหินค่อยกะมี ใส่หมอย
ปรุงดีๆ เด้อ อย่าลุงกูก็ได้ ทำไมขาดำจังเลย
มันแพ้อันนั้นน่ะดีแล้วนะทุกคน มือนะ
ทุกคน ผู้เสื้อสีโบนะโสดได้หาแฟนอยู่ เปิดใจ
คนสวย
ลาซื้อสาวน้อยบ้านผักขะยานี่
คนงาม
โอ้ย อายุเท่าไหร่วะ
อายุแฮงเต็กแล้ว
อายุเท่าไหร่วะ อายุ 25 ปีทุกคน ต้องการเนื้อคู่ ไทยก็ได้ ลาวก็ดี
เออ ลาวนะเป็นคนแบบบ่ค่อยมีฐานะอะนะทุกคน
แล้วเหินเจ้ามีฐานะเอาเลย
บ่มี
ลาวบ่มีแม่ทุกคน ลาวมีแต่พ่อ พ่อลาวก็เฒ่าแล้ว ลาวยังมีผัวทุกคน
แล้วตัวนึง อ้อ
เด็กน้อย เราเป็นคนดุได้ทุกคน
ทุกคน ไป
ทุกคนป่าทื่อ สน้อยแล้วเป็นคนดุได้สนใจติดต่อมา ทางไล่เด้อทุกคน
ไปทางด้านหน้าไม่เป็น
ทางไล่อยู่หน้า สองเลย
เราบ่มีโทรศัพท์ได้ทุกคน
โลกาก็ไหวดำหน้าก็ไหวทุกคนแต่ว่าติดต่อนำเล่านะเล่าบ่มีโทรศัพท์ ถ้าสนใจเยอะเอาไปเป็นแม่บ้านแม่เฮิรนเนี่ยสุดยอดเลยทุกคน
เราก็จะได้อยู่แต่ว่าเราบ่มีเงินซื้อทุกคนเอ้ย
อุ้ย อายว่าบ่ รถไก่มา รถซื้อเล็กทุกคน เดินทางเข้าบ้านกับอันนี้แหละทางเดิน หน้าป้าคอยเรากำลังใบหน่อไม้อยู่ทุกคนดูกระท่อมน้อยแคมทาง ตอนนี้ก็ฝนจะตกทุกคนเอ้ยนะมืดฝนได้
ไฟดับ ดีนะให้เขาขายพวกกระตู่เพิ่มคืนนี้นะ
ฮ้อนบ่
เออ นั่นอยู่หลุม
ย่อ
ทุกคน เลิก
เด้อยู่ติดอยู่พื้นมันนะ ทางข้างผมนี่
ซิวซื้อทุกคน
ปลาขาวทุกคนเด้ทุกคนนะ
อ่ะคนเหม็น
ปลาก็ได้ หากระพ่อหล่นทุกคน ยังไม่พอแกงเลย
อ่ะมือเลย
นี่เมื่อยแล้วทุกคน
คน เคยจะลุงฮักขายย่อมันฮักทุกคน ไปมือวันนี้กันทุกคนเอ้ย
ลมสิ
มือก่อน คนมาหอดเหินแล้วทุกคนเลยนะป่ากะ เบิ่งเอาเลยวะ นะได้หลายเติมเลยทุกคน ได้ปากกาหลายนึงทุกคนในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนคลิปหน้าจังพอกันไหมหาอาบน้ำก่อนทุกคนบ๊ายบาย